สภาก็ไม่มาประชุม ตั้งใจใช้กลไกของรัฐสภาถามกระทู้ก็ไม่มาตอบ ผมรับไม่ได้
ผู้บริหารระดับสูงมาภูเก็ตหมดเลย ไม่มีใครอยู่กรุงเทพเลยในวันที่คนตาย new high เนี่ยค่ะท่าน
และนี่ก็คือสาเหตุที่ผมต้องยื่นญัตติด่วนเพื่อที่จะยุบสบค เหตุผลผมเป็นอย่างนี้ครับท่านประธาน มีทั้งรัฐบาลมีทั้งสบค คนละความคิด คนละวิสัยทัศน์ คนละแผนปฏิบัติ คนปฏิบัติปวดหัว มีงบซ่อนงบ งบประมาณประจำก็มีผมเป็นกรรมาธิการงบต้องถามเลย ทุกหน่วยงานที่มาเสนอตกลงคุณมีงบอันนี้แล้วคุณมีงบซ่อนอยู่ในพรกเงินกู้อีกด้วยป่ะ ที่ผมคิดว่าข้อที่หนึ่งคุณต้องยุบสบคออกให้ได้ กลับมาสู่วิธีคิดวิสัยทัศน์แบบปกติให้มันตรวจสอบได้ ยุบสบคเสร็จไม่พอท่านต้องปรับครม.ได้แล้วครับ หารัฐมนตรีต่างประเทศที่เขาเก่งๆเข้ามาทำเรื่องวัคซีน diplomacy ทำเรื่องวัคซีน swap ท่านต้องหารัฐมนตรีมหาดไทยเก่งๆได้แล้วครับ การกระจายความเสี่ยงมันไม่ใช่การที่กระจายคนออกไปข้างนอก มันต้อง bubble and seal ทำยังไงให้ตรึงคนอยู่ในพื้นที่ให้เร็วที่สุด แยกน้ำออกจากปลาให้เร็วที่สุด นี่คือการกระจายความเสี่ยงท่านต้องหารัฐมนตรีสาธารณสุขที่รู้เรื่องระบบสาธารณสุขจริงๆ ท่านต้องหารัฐมนตรีพัฒนาสังคม รัฐมนตรีแรงงานที่เขารู้เรื่องว่าการที่คุณไปเยียวยาด้วยเงินของประกันสังคมมันผิดวัตถุประสงค์ ถึงเวลาต้องเอาคนรุ่นใหม่ คนเก่ง คนที่เขาเข้าใจ คนที่สามารถทำงานได้จริงจัง คนที่เขาอยู่กับประชาชนมาตลอด พอได้ครม.ชุดใหม่คอขวดแรกที่จะต้องทลายลงณปัจจุบันฉุกเฉินที่สุดคือคอขวดของระบบสาธารณสุข ตอนนี้ต่อให้มีไฟเซอร์มากองอยู่ในประเทศไทยหลายๆล้านโดสก็ไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันขนาดไหนไม่ทันขนาดรองปลัดสาธารณสุขร้องไห้เอางี้ดีกว่า ที่ รู้สึกหงุดหงิดแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจมากที่สุด ก็คือการอัปเกรดห้องพยาบาล มีงบประมาณที่อนุมัติแล้ว หนึ่งหมื่น ล้าน ท่านประธานทราบไหมครับว่าจาก หนึ่งหมื่น ล้านนั้นใช้จริงไปเท่าไหร่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับหนึ่งหมื่น ล้านเบิกจ่ายจริงไปแค่ สามร้อยแปดสิบ ล้าน ถ้าจะพูดกันให้ชัดๆ เครื่องช่วยหายใจ สี่ร้อยห้าสิบ เครื่องซื้อมา สามสิบเจ็ด เครื่อง ตอนแรกตั้งมาผมก็โมโหแล้วว่าตั้งมาแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เครื่อง พอมาเห็นว่าสั่งซื้อไปแค่ สามสิบเจ็ด เครื่องไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมไม่รู้จะพูดไง หมดคำพูด ต้องมีนักดนตรีที่เสียงไพเราะสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก ปรับตัวแล้วปรับตัวอีก ปรับตัวแล้วปรับตัวอีกจนกระทั่งไม่ไหว แล้วก็ตัดสินใจที่จะต้องกระโดดลงมา ซึ่งผมได้แสดงความเสียใจ แล้วก็ได้ขออนุญาตกับทางครอบครัว ว่าจะขอมาอภิปราย และจะทำให้ดีที่สุดเพื่อหวังให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา เป็นเคสสุดท้ายกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย เราจะชนะวิกฤตแบบนี้ได้ เราจะชนะด้วยวิทยาศาสตร์ครับ เราต้องชนะด้วยเทคโนโลยี เราไม่สามารถที่จะชนะ ด้วยการทำมือชูสองนิ้วอะไรบางอย่าง คอขวดสุดท้ายในเรื่องของวัคซีน ประเทศไทยในเรื่องของวัคซีนไม่ว่าจะมองในมิติไหน ล้มเหลวหมดทุกมิติ ขั้นต่ำที่สุดที่นายกจะทำได้ คือการหาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างน้อยแสนโดสสองแสนโดส ให้กับหมอให้กับแพทย์ของเรา เขาคือ ปราการสุดท้ายในภาวะฉุกเฉินของประเทศเรา ถ้าเขาติดเหมือนอย่างที่เชียงราย ถ้าเขาติดเหมือนอย่างที่อินโดนีเซียปราการสุดท้ายพัง แล้วถึงวันนั้นมันคือชีวิตของผมแล้วก็คือชีวิตของท่าน แต่ผมอยากจะฝากส่งท้ายอย่างนี้ครับ ไม่ยุบสบคไม่ปรับครม.ก็ถึงเวลาที่ท่านจะต้องถอยแล้วครับ เพราะว่าน้ำตาของคนเนี่ย เวลามันไหลออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำ แต่เวลาที่มันตกถึงพื้นเมื่อไหร่เนี่ย มันก็ลุกเป็นไฟได้เช่นเดียวกัน
ได้ได้ ให้ให้นายกได้รีแลกซ์บ้างเพราะว่ามัน